หลักธรรมพื้นฐาน บทที่ ห้า การขอรับวิถีธรรมคือรับอะไร สงบจิตใจและพิจารณาดูจักรวาลที่เราดำรงอยู่นี้ พวกเรามักจะสรรเสริญถึงความมหัศจรรย์ของพระผู้สร้าง โลกธรรมชาตินั้นมีทั้งเรื่องราวและสรรพสิ่งมากมาย นับไม่ถ้วนกำลังหมุนเวียนอยู่ในเวลาเดียวกันตลอดเวลา และทั้งหมดทั้งมวลนี้กลับมีความสอดคล้องกันอย่างยิ่ง สัจธรรมในตัวเรานี้ก็ไม่ใช่เป็นเช่นนี้หรอกหรือ ทุกเวลาทุกนาทีในตัวเรามีปฏิกิริยาทางชีวภาพและกายภาพต่างๆที่นับไม่ถ้วน เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน คุณประโยชน์อันแยบยลแห่งธรรมมีอยู่ทั่วตัวเรา ไม่ต้องเรียนรู้ ไม่ต้องคิดพิจารณา แม้จะมีปฏิกิริยาเป็นพันเป็นหมื่น แต่เมื่อประกอบกันขึ้นมาก็คือตัวเรา ทุกอย่างมีหลักมีเกณฑ์ไม่สับสน เป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมะอยู่ในตัวเรา ใช้ได้อย่างไม่ติดขัด อยู่ที่ตาก็มองเห็น อยู่ที่หูก็ได้ยิน อยู่ที่ปากก็ได้พูด อยู่ที่จมูกก็ดมกลิ่นได้ อยู่ที่ร่างกายก็เคลื่อนขยับทำงานได้ นี่คือ นี่ก็คือคุณประโยชน์อันแยบยลแห่งธรรมที่อยู่ในตัวเรา ดังนั้นพวกเราได้เข้าใจแล้วว่าธรรมะไม่เพียงควบคุมฟ้าดินสรรพสิ่ง ยังควบคุมตัวของเราอีกด้วย ผู้ควบคุมสูงสุดซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจักรวาล กับผู้ควบคุมตัวของเรานั้นไม่มีอะไรที่ต่างกัน องค์ธาตุแห่งธรรมไร้รูปลักษณ์ ซึ่งตาเนื้อของเราไม่อาจมองเห็น มือไม่อาจจับต้องได้ แต่ทุกเวลากลับสำแดงคุณประโยชน์อันแยบยล อีกทั้งยังคาดตามกาลเวลาและสภาพแวดล้อม แล้วพัฒนาเป็นภาษาตัวหนังสือคัมภีร์ ตลอดจนสร้างอารยธรรมที่นำความผาสุกให้แก่มนุษยชาติ นี่คือบทบาทของปรีชาญาณและสัญชาตญาณของพวกเรา คนทั่วไปไม่รู้ว่าธรรมะนั้นอยู่ในองค์ธาตุและคุณประโยชน์อันแยบยลของตัวเรา ได้แต่เพียงรู้อย่างคร่าวๆถึงการดำรงอยู่ของธรรมะ แล้วใช้คำว่าวิญญาณ เป็นชื่อเรียกแทนซึ่งเราเรียกกันว่าจิตญาณ เดิมแห่งองค์ธรรมมารดา เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับและไม่สูญสลาย พวกเราก็เรียกขานว่าตัวจริง ตัวจริงนี้มีเพียงพร้อมสมบูรณ์ที่สุด สว่างที่สุดและดีงามพร้อมที่สุด เป็นอมตะนิรันดร์ เวลานี้พวกเราลองดูร่างกายที่เป็นรูปธรรม มองเห็นได้จับต้องได้ เป็นตัวแทนเราได้ไหม นำเอารูปถ่ายของคนคนหนึ่งที่ผ่านมาในแต่ละช่วงของชีวิตมาเปรียบเทียบดู เราก็จะรู้ว่าลักษณะใบหน้านั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอด โดยทั่วไปพวกเรามักจะเคยชินกับการรู้จักคนด้วยลักษณะของใบหน้า แต่ลักษณะใบหน้าไม่อาจคงรูปเดิมได้ตลอดไป แขนขาและลำตัวก็ไม่ใช่ตัวจริง บางคนโชคร้ายเสียแขนหรือขาไปข้างหนึ่ง แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ส่วนอวัยวะภายในของเราล่ะ ในปัจจุบันวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าถึงขั้นสามารถนำหัวใจของสัตว์ปลูกถ่ายเข้าไปในร่างกายคนได้สำเร็จ และด้วยเหตุนี้เราก็ไม่อาจกล่าวได้หรอกว่า คนคนนั้นไม่ใช่ตัวเขาเองแล้ว แม้แต่เซลล์สมองในศีรษะก็เริ่มตาย ลดจำนวนลงและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดแล้ว ดังนั้นกายเนื้อที่มีรูปลักษณ์เป็นเพียงเครื่องมืออย่างหนึ่งของตัวจริงเท่านั้น ถึงแม้ว่ากายเนื้อดูไปแล้วเหมือนกับของจริง แต่กลับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพียงไม่กี่สิบปีก็กลายเป็นดินก้อนหนึ่ง เพราะกายนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งนิรันดร์ เราจึงเรียกว่าตัวปลอม หลังจากได้เข้าใจถึงตัวจริงและตัวปลอมแล้ว พวกเขาก็เข้าใจได้ว่าทำไมต้องขอรับวิถีธรรมด้วย วันนี้พวกเราโชคดีอย่างยิ่ง ได้มีโอกาสขอรับมหาธรรมฟ้าปางก่อน สิ่งที่ได้รับคือไตรรัตน์ ไตรรัตน์นั้นง่ายต่อการเข้าใจ แต่ก็มีความหมายที่กว้างไกลและลึกซึ้งอย่างยิ่ง เนื้อหานั้นจะมีการอธิบายอย่างละเอียดในตอนขอรับวิถีธรรม โดยขอกล่าวอย่างคร่าวๆสองประการ ประการแรก การขอรับวิถีธรรมก็คือ การชี้ตรงถึงตัวจริงที่เป็นนิรันดร์ และก็เป็นการโน้มนำให้บังเกิดจิตดีงามธรรมญาณเดิมปรากฏ ในปัจจุบัน อริยธรรมทางวัตถุเจริญก้าวหน้ากว่าอริยธรรมทางด้านจิตใจ หากหลงลืมตัวจริง ชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับซากศพที่เดินได้ หากยึดตัวปลอมเป็นตัวจริง ยิ่งทำให้พวกเรามืดบอด พึงพอในใจตัวปลอม แล้วทำเรื่องราวที่เป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่น สร้าง สร้างเคราะห์ภัยให้กับตนเอง ทั้งยามที่มีชีวิตอยู่ และหลังจากที่ตายไปแล้ว ดังนั้นการขอรับวิถีธรรมจึงเป็นแนว เป็นการ โน้มนำให้จิตดีงาม มโนธรรมที่มีอยู่ในตัวเรา สำแดงออกมา ตัวจริงและตัวปลอมปรับประสานกันได้อย่างดี ทำให้ชีวิตของพวกเราไม่ว่าอยู่หรือตาย ล้วนสงบสุข ชื่นบาน อิสระ คุ้มค่า และมีความหมาย ประการที่สอง การขอรับวิถีธรรมก็คือ การเปิดประตูกลางในตัวเรา และเรียกอีกอย่างว่า ประตูแห่งมโนธรรม ประตูแห่งปัญญา ประตูแห่งเมตตา ประตูนี้สำคัญอย่างยิ่ง เวลาที่เราจะออกจากบ้าน หลังหนึ่งก็จะออกจากทางประตูใหญ่ แต่ถ้าประตูนี้เปิดออกไม่ได้ ต้องกระโดดออกทางหน้าต่างหรือระเบียง ตอนนี้ก็อาจจะตกลงมาแขนขาหักได้ กายเนื้อของเราเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่ง จิตวิญญาณตัวจริงก็เหมือนกับเจ้าของบ้าน เมื่อถึงวันหนึ่งกายเนื้อต้องสูญสลาย จิตญาณตัวจริงไม่อาจออกทางประตูกลางนี้ได้ ถูกบังคับให้ออกทางประตูข้างๆอื่นๆ ความหวั่นกลัวและกระวนกระวายนี้ก็ไม่อาจเปลี่ยนเปยได้ นี่ก็ทำให้ทุกข์ทรมานและไม่สงบสุขหลังจากตายไป ดังนั้น พวกเราจะเห็นได้ว่า คนส่วนใหญ่เมื่อใกล้ตาย ร่างกายก็เกิดอาการเกร็งหวาดกลัว ขาดที่พึ่งพิงและกระวนกระวาย การขอรับวิถีธรรมก็คือ เปิดประตูกลางของพวกเราที่เข้ามาเมื่อเกิดและออกไปเมื่อตาย และก็คือหนทางชี้สู่ฟ้า ดังนั้นวันนี้พวกเราโชคดีที่ได้รับวิถีธรรม ได้รับไตรรัตน์ เปิดประตูกลางที่จิตญาณสื่อตรงกับฟ้า สามารถทำให้พวกเราค้นหาตัวจริงกลับคืนมา เมื่อได้รู้จักธรรมะในตน ก็จะอาศัยจิตดีงามเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติต่อผู้อื่น และจัดการเรื่องราวทำให้ชีวิตยิ่งมีคุณค่า และยังคลี่คลายปัญหาใหญ่แห่งการเกิดตาย ได้รับหลักประกันแห่งการล่วงพ้นเกิดตาย หลัก หลังจากสิ้นบุญไปก็กลับคืนสู่บ้านเดิมของเรา หรือที่เรียกกันว่ากลับบ้านเก่า ดังนั้น มหาธรรมฟ้าปางก่อนก็คือหนทางกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน ความล้ำค่าของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ก็คือการได้เปิดหนึ่งจุดชี้หมื่นพันคัมภีร์มิอาจเปรียบบาน จุดนี้เปิดญาณทวารอันเป็นประตูกลางและประตูพุทธะ สามารถก้าวเดียวล่วงพ้นโดยตรงสู่แดนสวง และก็คือการเข้าสู่วิถีแห่งชีวิตนิรันดร์ จุดนี้ล้ำค่าสูงส่งเหนือกว่าพระสูตรคัมภีร์ เหนือกว่าฟ้าดิน ความล้ำค่าของหนึ่งจุดชี้เป็นอาจารย์ของคัมภีร์ทั้งปวง เป็นเจ้าแห่งสรรพธรรม เป็นมารดาแห่งเหล่าพุทธาและฟ้าดิน ดังนั้นจึงกล่าวว่าล่วงพ้นเกิดตายก็คือได้รับชีวิตนิรันดร์ เป็นมหาธรรมฟ้าปางก่อนที่ไม่ดับสูญ นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้ว และเป็นหนทางที่ต้องกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน ครับผม เดี๋ยวเราต่อบทที่หกกันนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัชฌุศรีและบารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ